อ๋อ นี่ไฮดรอลิก ไอตัวนี้ตัวตัวปั๊บเนาะ อ่า สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้าช่องดีมีสาระช่องทางเลือกของเกษตรกรนะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองแขมหมู่ที่สิบตำบลป่าแดงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถดัดแปลงคันหนึ่งนะครับคันนี้เป็นค่ายของช่างวีระที่ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับคันนี้เป็นคันที่ พี่เขาซื้อมาได้ปีเกือบปีแล้วนะครับเกือบปีแล้วแต่ว่ายังไม่เคยทดลองลงนานะครับยังไม่เคยทดลองลงนาเลยแต่ทีนี้ พี่ก็บอกว่าไม่มีเวลาจะมาขับนะฮะจะขายนะครับเพราะว่าที่สาเหตุที่ขายเพราะว่าไม่มีคนขับเพราะว่าพอพี่เขาก็มีอีกคันหนึ่งก็คือสามหกศูนย์นะฮะของคูโบต้าสามหกศูนย์มีมีสองคันนะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะขับคันไหนเลยนะฮะก็เลยจะเป็นต้องขายออกหนึ่งคันนะครับคันนี้ขายนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูรายละเอียดกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะอย่าลืมนะครับถ้าอยากได้รถไถดัดแปลงแบบนี้สักคันหนึ่งนะฮะ รถไถโฟร์วิน ตรงที่นี่เลยครับร้านรถตักไทยประดิษฐ์บ้านภูเขาขามอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับโทรศัพท์สอบถามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้เลยนะครับว่ามีอะไรบ้างมีทั้งรถตักมีทั้งรถคีบอ้อยมีทั้งรถไถโอจิปาถะนะฮะลองสอบถามดูนะฮะ โอเคนะครับถ้าสนใจจริงก็โทรตามหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ทางด้านล่างนี้และอีกอย่างหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีเป็นคลิปที่มีสาระเป็นคลิปของทางเลือกของเกษตรกรและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ที่เพจ Facebook พรรธน์พลคนรากหญ้ารถไถดัดแปลงไทยประดิษฐ์นะครับทั้งสองช่องทางไปชมกันได้เลยนะครับไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมรายละเอียดเกี่ยวกับแล้วรถคันนี้กันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับพอที่จะ เอาไปต่อยอดอะไรได้อีกหลายๆอย่างหรือไม่นะครับไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับท่านผู้ชมไป
One, two, three, come on!
อ๋อนี่ไฮดรอลิก ไอตัวนี้ตัวตัวปั๊บเนาะอ่า
นี่คือเจ้าแบบ รถไถไงอะ
อ่าตัวปั๊บแบบรถไถใหญ่ อืม เอาเอาตรงนี้ก็ได้หน่อยหนึ่งครับ
เออไม่ปืนแหละ
ครับ ครับมันมืดมันมืด
ตัวมันแดง
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับ พี่พนมหรือว่าช่างพนมนะครับหรือภาษาเหนือเขาเรียกว่าสลานะฮะวันนี้ผมอยู่กับช่างพนมเจ้าของรถคันนี้นะครับเดี๋ยวทักทายกันก่อนเดี๋ยวผมจะให้พี่พนมเนี่ยพาดูสอบถามรายละเอียดนะครับว่ารถคันนี้ซื้อมานานหรือยังหรืออะไรยังไงนะฮะทำไมถึงขายเดี๋ยวผมจะให้ฟังจากปากของพี่พนมด้วยตัวของท่านเองเลยครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่พนมครับก็คือ รถคันนี้เนาะเป็นรถของพี่พนมซื้อมาเมินหรือยัง
ได้บ่ถึงปีนี้เลยครับ
บ่ถึงปีเนาะ
ครับ
ประมาณสัก ก็คือยังบ่ถึงปีแล้วก็ซื้อมานี่ยังบ่เคยลงลงนาเลย
ยังยังบ่เคยลงนะครับเพราะว่าซื้อมา เอาไปหยอดเข้าแต่มันบ่ได้ใจนะครับ
เจตนาก็คือว่าจะซื้อมานี่เพื่อจะเอาไปหยอดเข้า
ครับ
เครื่องหยอดเข้าก็มีอยู่อยู่ในห้างเนาะ
ครับ
อ๋อแต่แต่ว่าเราทำอย่างบ่เอาไปหยอดสาเหตุ
มันน้าบ้านเขามันเดียวมันหยอดแห้งมันบ่ได้ครับมันหน้ามันมันเปียกหมดอะ
อ๋อมันมีน้ำตลอดเลยก็เลยบ่เลยบ่ได้เลย
ครับเลยบ่ได้เนี่ยแล้วก็อีกอย่างบ่มีคนครับ
เออแล้วหยอดน้ำก็หยอดบ่ได้
ครับ
อืมอีกอย่างหนึ่งก็มีสองการ
ครับ
อีกการหนึ่งไปไหน
กันอยู่หลังบ้านเป็นรถ
หลังบ้าน อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูว่าจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเขามีสองคันจริงๆคันนี้คือเอ่อ ก่อนก่อนที่จะซื้อกันนี่มานี่ไปไปผ่อในแหน่เราถึงอยากให้ได้รถดัดแปลงเนี่ย ไปผ่อใน YouTube กันหรือว่าไปจะได้
ครับ YouTube ครับ
เอ่อหันแล้วก็คืออยากให้ได้เนาะ
ครับ
ทั้งทั้งที่มีอยู่การหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าอยากได้เห็นการหนึ่ง
คือว่าเนี่ย
อ่า
วัตถุประสงค์จะมาไว้หยอดเข้านะแต่มันมันบ่ได้ใจอะฮะ
เออ เอาแล้วตอนแรกก่อนที่เขาอยากซื้อกันนี่แล้วไอ้รถคันที่ว่าสามหกนั้นมันหยอดมาได้กะ
บ่ได้เพราะมันรถรถใหญ่นะบ้านตั้งนี้มันเป็นนา ไหน้อยนะครับเขาเขาก็เลยบอก
อ๋อ มันเร็วยังมันเร็วลำบากอ๋อเร็วมันเร็วยากก็เลยเอารถกันน้อยนี่มา
เลี้ยวยากครับ ครับ
อ๋อโอเคเลย อ่าเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมจะพาจากจากที่พูดคุยรายละเอียดกันนิดหน่อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูรายละเอียดกันใกล้ๆเลยนะครับว่ารถอันนี้เป็นโครงของอะไรนะครับท่านผู้ชม ครับอ่านี่คือรถกันนี่ครับปีพนมซื้อมากันเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสอง สี่หมื่นสองนี่ได้ไอ้อย่างไรครับ
ไอ้เฉพาะโค้งแบบนี้ไฮดรอลิกยกหลังพวกเนี้ย
เฉพาะโค้ง อ๋อเฉพาะโค้งอันนี้เหล็กหนานะครับท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยเป็นเหล็กหนาแล้วก็มีหลังคาพร้อมนะ
ครับ
โอ้หลังคาตัวนี้นี่
พอเขาของไม่ได้
ถ้า ถ้าไปซื้อใน Lazada นี่สามพันปลายนะเฉพาะเฉพาะเนี่ยนะเพราะว่ามันเป็นหลังคาของสามหกศูนย์หรือว่าสี่สี่ศูนย์ของของคูโบต้าละใหญ่ นะฝนตกมาเนี่ยโอ้โหคุมได้หมดเลยครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็เหล็กนี่โอ้โหหนาครับหนา นี่หนาฮะ โค้งนี่เป็นโค้งของอย่างครับพี่
ของทะเลทอง
ทะเลทองสองสองเกียร์เดินหน้าเนาะ
ครับสองเกียร์เดินหน้า
สองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังแต่นี่คล้ายๆกับตัวหลังนี่จะคล้ายๆกับไอ้รถไถใหญ่เนาะ
ครับเป็นตัวปั๊บมัน
อ่าเนี่ยนะตัวเนี้ย
นี่ปั๊บแบบข้างขึ้นตั้งได้สูงต่ำ
อ๋อมันมันปั๊บได้แล้วก็เขาสามารถที่จะ
ได้
ปัดซ้ายปัดขวา
ครับ
มันได้ไหมก่อน
ครับมันอยู่สูงกลาง
อ๋อ มันเหมือนกับรถไถใหญ่เลยเนาะ
แบบเดียวกับรถไถใหญ่เลย
ไอ้โค้งตัวนี้คล้ายๆผมมันคว่ำหน้าจ้ะ คว่ำหน้าลงเนาะ
ครับ
คว่ำไปทางหน้าไปที่ตั้งเนาะ
ความ
เออคว่ำไปทางหน้าครับท่านผู้ชมนี่นี่นี่อ๋อสายไฮดรอลิกครับ นี่นี่ได้กับไป อ๋ออ๋อได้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 ตึงครับอันนี้ไฮดรอลิกครับท่านผู้ชมนี่ไฮดรอลิกนะฮะนี่เกียร์คันเกียร์นี่ต่อตรงไปเลยฮะเพราะว่าช่างเขาใช้วิธีการคว่ำโครงไปหน้าสักประมาณสักครึ่งหนึ่งนะฮะไม่ได้คว่ำไปเยอะนะฮะคว่ำไปครึ่งหนึ่ง คว่ำไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ เกียร์นี่ก็ต่อออกไปแบบไม่ต้องลีลาเลยมากเลยนะฮะท่านผู้ชม อืมก็ใส่เกียร์ง่ายนะฮะ นี่นี่ก็บอกไฮดรอลิกนะฮะ ก็คือ อ่ารูปทรงเนี่ยจะคล้ายๆกับรถไถใหญ่นะครับแต่ว่าการทำงานจะเป็นรถไถดัดแปลงก็คืออ่าใช้ไฮดรอลิกขึ้นลงช้าขึ้นลงได้ถ้าเป็นรถไถใหญ่ก็คือทิ้งอย่างเดียว
ครับ
เนาะทิ้งอย่างเดียวแล้วก็ขึ้นแล้วก็ใช้ไฮดรอลิกขึ้นแต่ว่าตอนลงผ่านนี่ก็คือต้องทิ้งทิ้งลงอย่างเดียว
ครับ ครับ
อืม อันนี้ยังใหม่อยู่เลยครับเนี่ยอันนี้ซื้อมานี่บ่เคยลงดินเลยกะ
ยังบ่ลงดินครับยังบ่ได้ใจก่อนเดียว
บ่เคย บ่บ่เคยใจเลยนะ
ครับยังบ่ได้ใจ
เออ เหล็กแต่ละอย่างก็โอเคดีฮะหนาฮะ
อันนี้อะไรอย่างถังน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ไหน
อ๋อถังอ๋อถังน้ำมันไฮดรอลิกซ่อนซ่อนอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อครับก็ แม่เก็บถังน้ำมันไฮดรอลิกไว้ มิดชิดดีนะฮะ อันนี้เป็นอะไรอย่างครับนี่
ราคาครับ
คาดคาดเบรก คาดตัวเดียวกันก็
ตัว
อ๋อแมน
อ๋อตัวนี้เป็นเบรกเป็นเบรกครับตัวนี้เป็นคาด
เบรก ไม่แยกกันนี่
ครับ
อ๋อเดี๋ยวดูกันแยกกันยังไงฮะท่านผู้ชม อันนี้ตัวลูกเตะ อ๋อครับแยกแยกกันครับท่านผู้ชมปกติแล้วก็คือว่าถ้าตามปกตินะอย่างรถของผมเองก็คือถ้าเหยียบเบรกคลัตช์เนี่ยก็คือตัวเดียวกันเหยียบคลัตช์ปุ๊บไอ้ตัวนี้เบรกตัวนี้มันก็จะดึงมาด้วยแต่ช่างวิระเขาทำในอีกสูตรของช่างก็คือใช้แยกต่างหากเลยฮะ เบรกก็คือเบรกคลัตช์ก็คือคลัตช์นะฮะแยก แยกกัน อันนี้ control valve นะครับ control valve นี่แกนเดียวนะบอกเลยนะว่าคันนี้นะฮะมี control valve ตัวแกนเดียวนะฮะแล้วก็มีไฮดรอลิกแค่ไฮดรอลิกแค่หลังตัวเดียวตัวหน้านี้ไม่มีไฮดรอลิกนะครับเพื่อนๆไม่มีไฮดรอลิกนะฮะเอาแล้วเคียงนี่เคียงอย่างครับนี่เจ้าพลัง
ยามาเจ้าพลังครับ
เจ้าพลังนี่ซื้อมาตั้งเหรอ
ตกอยู่หมื่นสองครับ
หมื่นสองนะอ๋อก็คือปีจะขายตัวใดครับมัน
ตกอยู่หมื่นสอง หมื่นสองหมื่นสี่หมื่นสองครับ
หมื่นสองอันนี้สี่หมื่นสอง
ครับ
ก็ห้าหมื่นสี่
ครับห้าหมื่นสี่ห้าหมื่นสี่ครับ
ห้าหมื่นสี่คือทั้งคันเนี่ย ปีลงทุนไปหมดห้าหมื่นสี่ปีจะขายตัวใด
ขายสี่หมื่นเก้ายอมขาดทุนนะ
ยอมขาดทุนขาดทุนตั้งห้าพันปุ่นอ่ะพี่ <laughs> ห้าพัน
เพราะว่าโบโบได้ใจครับ
ไม่ได้ใจหรอ
ครับ
อ่ะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ชมอยู่นะคันนี้นะฮะ พี่พนมยอมขาดทุนจากห้าหมื่นสี่เหลือสี่หมื่นเก้านะครับ และที่สำคัญคือรถยังไม่เคยลงนานะครับยังใหม่อยู่เลยนะฮะยังไม่เคยลงนาเนี่ยดูขอบยงขอบยางนะยางกับยางใหม่นะครับยางร่องสามสามร่องนะฮะขอบยางหน้านี้เป็นขอบสิบสามนะครับเพื่อนๆ ขอบสิบสามนะครับเนี่ย ห้าหกศูนย์ขอบสิบสาม โดยทั่วไปแล้วก็ ก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับเพราะว่าพี่เขายังไม่เคยลงนานะครับยังถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เลยครับคุณภาพ นี่ตัวนี้ก็เป็นตัวครอบ ตัวครอบสายพานกัน save ความปลอดภัยของขานะฮะก็ เหล็กแต่ละชิ้นผมว่าหนาโอเคอยู่นะครับเพื่อนๆนะ หนานะเรายิ่งเจอตัวนี้ฮะโอ้โหแข็งแรง ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องค้ำนี่เลยไม่มีการเล็กเล็กเล็กๆนะฮะ โอ้สุดยอดครับ ท่านผู้ชมฮะถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ชมแล้วนะฮะคิดว่าอยากจะเอาไปต่อยอดนะฮะ ไอ้คันนี้สามารถที่จะเอาไปต่อยอดได้นะครับเอาไปเป็นผานด้านหน้าก็ได้หรือว่าจะเป็น ใส่ผานไถนะฮะ บอกก่อนนะครับเพื่อนๆว่าราคานี้ คือ พี่พนมซื้อมาในราคานี้นะครับแล้วไม่มีผานไถนะครับไม่มีผานด้านหน้านะครับซื้อมาในราคานี้แล้วก็สภาพสภาพนี้เลย นะฮะไม่ใช่สภาพนี้นะครับขาดไปอย่างหนึ่งก็คือเครื่องเนาะ
ครับ
เครื่องนี้มาซื้อใส่เอาเอง ก็คือมาเฉพาะตัวโครงนี้แล้วก็แบบไม่มีเครื่องแค่นั้นเองฮะหลับตานึกดูก็แล้วกันแต่ตอนนี้พี่พนมบอกว่าขายในราคา สี่หมื่นเก้าพัน ยอมขาดทุน ห้าพัน บาทนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจ หมายเลขโทรศัพท์ที่ผมวางอยู่ในหน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะฮะหรือว่าจะมาดูรถด้วยตาของตัวท่านเองเลยนะฮะก่อนจะซื้อรถแบบนี้นะผมแนะนำว่าต้องมาดูด้วยตาของท่านเองมาเห็นนะฮะแล้วท่านจะเอาไม่เอานั้นก็อยู่ที่ของท่านนะฮะบ้านหนองแขมหมู่ที่สิบตำบลป่าแดงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะฮะก็ถือที่ต่างว่ามาได้มาเที่ยวที่พระธาตุช่อแฮก็ได้มาไม่ไม่ยากนะฮะก็เลี้ยวมาที่พระธาตุช่อแฮ ใกล้ๆอยู่กับ พระธาตุช่อแฮนะครับสี่แยกข้างหน้านั้นเป็นสี่แยกสถานีตำรวจภูธรช่อแฮเลี้ยวซ้ายมาประมาณ หนองแขมประมาณโลกว่าๆนะฮะก็ก็ถึงแล้วนะฮะหรือว่ามาไม่ถูกยังไงก็โทรศัพท์สอบถามตามหมายเลขที่วางอยู่ในหน้าจอขณะนี้ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชมแล้ว คิดว่าถูกอกถูกใจก็ โทรศัพท์มาสอบถามได้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าและพี่พนมต้องจากลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พนมครับ